สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาไล่เลียงแล้วก็มาบอกกล่าวด้วยครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ที่อยู่ในมือของคุณนะครับอาจจะมีมูลค่าสูงถึงนะครับหลักหมื่นหลักพันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะไล่เลียงห้าพศ ที่ดูกันแค่พศและขายได้เลยนะครับว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับแล้วราคาที่ทางเรารับซื้อนั้นเป็นอย่างไรนะครับตั้งใจฟังรายละเอียดให้จบนะครับก่อนที่จะส่งประเมินราคาครับ เอาล่ะนะครับทุกคนครับสำหรับเหรียญนี้นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองครับในรูปแบบของเหรียญยี่สิบห้า สตางค์นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับสำหรับใครที่ถือเหรียญยี่สิบห้า สตางค์นะครับรีบแคะกระปุกด่วนเลยนะครับอ่าเผื่อไปเจอในปีพศที่ทางเราให้ราคาสูงๆเนี่ยอาจจะได้เงินหมื่นเงินแสนกันง่ายๆถ้าเกิดว่ามีหลายเหรียญนั่นเองครับทุกคนครับสำหรับยี่สิบห้า สตางค์นั้นนะครับผมจะได้เรียงอย่างนี้นะครับอธิบายให้ฟังก่อนที่จะรับซื้อนะครับยี่สิบห้า สตางค์นั้นนะครับจะมีด้วยกันอยู่สองเนื้อนะครับหรือว่าสองบล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็มีภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นอยู่สองแบบนะครับอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับแล้วผมจะอธิบายให้ฟังเพราะว่านะครับเหตุผลที่ต้องอธิบายเกี่ยวกับเนื้อหรือนะครับบล็อกนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ยืนหนึ่งในการรับซื้อของเราในคลิปนี้นะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นนะครับส่งเข้ามาจำนวนมากเลยนะครับเป็นเหรียญที่เรารับซื้อแต่ส่งลักษณะแบบนี้มาก็คือเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับก็คือภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับจะต่างกันเอาอย่างนี้นะครับเราจะรับซื้อเฉพาะที่เป็นนะครับภาพพระบรมรูปแบบนี้เท่านั้นนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นหรือว่าพระเศียรเล็กเท่านั้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้ทองแดงนะครับจะเป็นพศอะไรเราก็ยังไม่รับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับให้สังเกตให้ไปนะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับเข้าใจว่านี่คือพระเศียรเล็กไม่ใช่นะครับนี่คือพระเศียรใหญ่ นะครับนี่เห็นไหมฮะท่านดูด้วยตาเปล่าก็พอจะทราบใช่ไหมครับว่าแต่แต่ละเหรียญนั้นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนกันอยู่แล้วคือเหรียญนี้จะผลิตออกมาก่อน ส่วนเหรียญนี้มาทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้ซื้อนะครับจะเป็นปีอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นทองแดงแบบนี้ภาพพระบรมรูปแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะโอเคไหมครับให้เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพระเศียรเล็กนะครับเราจะรับซื้อเรามาไล่เรียงกันครับในส่วนของเหรียญพระเศียรเล็กนะครับที่เรารับซื้อ ว่ามีอะไรบ้างนะครับตั้งใจฟังนะครับมีปากกากระดาษจดไว้เลยนะครับว่าเออ Siam Channel นั้นอาจารย์สยามรับซื้ออะไรบ้างปีพศอะไรบ้างท่านจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็จดไว้นะครับสำหรับราคาซื้อขายนั้นมีขึ้นมีลงนะครับบางเหรียญเมื่อก่อนเนี่ยพศบางพศเนี่ยนะครับเราซื้อในราคาหลักพันตอนนี้ ห้าพัน แปดพัน เราก็เริ่มประเมินแล้วนะครับมีพศอะไรกันบ้างมาไล่เลี่ยงในขณะนี้นะครับวันนี้ก็นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กที่เรียกกันในตลาดนักสะสมหรือว่ากลุ่มนักสะสมนะครับเรียกกันนะครับพศแรกที่เรารับซื้อนะครับพศแรกนะครับผมจะไล่เรียงตั้งแต่พศที่นะครับไม่แพงก่อนนะแต่ก็รับซื้ออยู่นะครับคือปีพศนี้ครับแค่พลิกหลังกลับมานี่นะครับขอแค่เหรียญของคุณเนี่ยนะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เราก็เริ่มประเมินราคาแล้ว นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นี่ยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเราซื้อให้อยู่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับอยู่ในหลักสิบนะครับยังไม่ถึงหลักร้อยนะเมื่อก่อนนี่สวยๆเคยร้อยกว่าบาทแต่ตอนนี้ด้วยภาวะเศรษฐกิจเนี่ยลดลงนะครับขึ้นอยู่กับการตกลงถ้ามีเยอะนะครับถ้ามีเยอะนะครับก็สามารถส่งประเมินราคาได้สำหรับปีสามสิบปีสามสิบทำไมถึงแพงครับอาจารย์หลายคนนั้นรับข้อมูลมาเป็นนักสะสมมือใหม่ปีสามสิบที่ปีสามสิบที่เขาเล่นกันเป็น ห้าพัน เป็นหมื่นนั้นคือยี่ ห้าสิบสตางค์นะครับไม่ใช่ยี่สิบห้าสตางค์นะครับถ้ายี่สิบห้าสตางค์นั้นไม่ได้แพงอย่างนั้นนะครับโอเคไหมครับให้เข้าใจตรงกันนะนะสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับยี่สิบห้าสตางค์นะครับสามสิบไม่ได้แพงเป็นหมื่นนะครับโอเคไหมครับต่อไปนะครับสำหรับนะครับปีพศที่เรารับซื้อนะครับที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับย้ำพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับแบบนี้เท่านั้นนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เราประเมินหลักพันขึ้นไปนะครับไปจนถึง สามพัน บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับรองลงมานะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทุกๆพศที่ผมพูดถึงเนี่ยให้ดูตรงไหนก็ดูตรงนี้แหละนะฮะที่เขียนว่าพศนี่แหละ นะครับพศนี่แหละ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เอาแค่นี้พอ นะครับรับซื้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับถ้ามีเนื้อทองเหลืองนะครับก็สังเกตที่พศนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็เล่นกันนะครับรับซื้อในราคาหลักพันบาทขึ้นไป ไปจนถึงนะครับ สามพัน บาทเช่นกันต่อเหรียญนะครับต่อเหรียญนะนะครับและปีพศที่นะครับทางเรารับซื้อแพงเนี่ย นี่คือสิ่งที่คุณต้องจดจำเลยนะครับแพงกว่าปีนะครับอ่าสี่สิบสี่กับสี่สิบสองซึ่งถือว่าผลิตน้อยนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับสำหรับเนื้อทองเหลืองนะครับที่เราได้รับข้อมูลมานะครับสำหรับปีที่เรารับซื้อมากกว่านะครับก็คือเหรียญแรกนะครับ ปี สองพันห้ ห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ครับเป็นเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับที่ทางเรารับซื้อนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเนื้อทองเหลืองว่ากันว่าผลิตออกมาแต่ นะครับอาจจะมีการออกมาใช้นั้นน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่หายากพอสมควรนะครับตรงนี้นะครับถ้าสวยๆเนี่ยนะครับอาจจะถึง สี่พัน หรือ ห้าพัน บาทนะครับเรามาตกลงกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสำหรับเนื้อทองเหลืองนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะมีบางเหรียญนั้นจะมีสองขอบสามขอบนะฮะวิ่งตรงนี้แล้วมาชนกับเลขนะครับที่เป็นเลขสี่นี่จะดูเหมือนเลขห้านะฮะ เอาเป็นว่าถ้ามีสองขอบขออนุญาตไม่รับแล้วกันขอให้เป็นขอบเดียวอย่างนี้แล้วก็เลขห้ามันชัดๆแบบนี้แล้วก็มีเลขหนึ่งตามหลัง โอเคไหมครับเรารับเลยโอเคไหมครับซื้อทุกสภาพด้วย นะครับถ้าเป็นปีสี่หนึ่งขออนุญาตนะครับไม่รับเพื่อนๆส่งปีสี่หนึ่งมาเยอะมากเนื่องจากว่าท่านอาจจะไม่มีกล้องส่อง โอเคไหมครับอาจจะไม่มีกล้องส่องก็เลยเข้าใจว่าปีสี่หนึ่งนั้นคือปีห้าหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ส่องให้ชัดเจนนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่มีกล้องส่องส่องตรงนี้นะครับให้ใช้มือถือในการซูมดูโอเคไหมครับ เอากดเข้าไปที่กล้องมือถือของท่านแล้วก็เอาซูมเข้ามาใกล้ๆนะทำซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้นี่เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้แล้วท่านจะเห็นได้ว่าปีพศของท่านนั้นถูกต้องไหมโอเคไหมครับนี่คือเทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีกล้องนะฮะไม่มีกล้องส่องพระนะครับก็สามารถเอามือถือส่องได้นะครับปีสุดท้ายที่เราซื้อแพงที่สุดนะครับมากกว่าปีสี่สี่แล้วก็ปีสี่สองนะครับเราซื้อปีพศนี้นะครับจำให้ดีนะครับสวยๆคมๆครับ ห้าพัน บาทให้นะขณะนี้นะครับขอแค่คุณมีปีพศนี้ครับ นี่นะฮะตรงนี้ที่เจอกันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่ที่เจอกันนะครับคือส่งส่งมาเนี่ยคือเหรียญนี้เห็นไหมครับนี่คืออีกหนึ่งเหรียญที่ทุกคนนั้นนะครับอาจจะเข้าใจผิด แล้วคิดว่าคือเหรียญนี้ที่เรารับซื้อ เป็นปีนี้ครับจำไว้เลยนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เป็นเหรียญเพื่อนๆส่งมาทางบ้านนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยผมไม่ได้รับซื้อทำไมถึงไม่รับครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ข้างต้นนะครับว่าทำไมอาจารย์ไม่รับเนี่ย มันเป็นทองแดง นะครับซึ่งมันจะเป็นนะครับในส่วนของด้านหน้านี่จะเป็นภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านนี่เป็นพระเศียรใหญ่เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมรับซื้อพระเศียรเล็ก ตรงนี้แต่นี่ส่งพระเศียรใหญ่มาทางเราไม่ได้รับนะครับ เพราะว่ามีจำนวนมากหาง่ายๆผมค้นหาก็เจอเป็นร้อยสองร้อยเหรียญสำหรับพระเศียรใหญ่แบบนี้ทองแดงนะครับเนี่ยแต่เราซื้อทองเหลืองนะครับสังเกตดูนะครับแค่ทุกคนสังเกตดูให้เป็นนะครับก็จะขายได้เลยปีห้าสองเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเราให้แพงที่สุดในบรรดาของพศที่เราเล่ามานะครับใครพบเจอนะครับในสิ่งที่ทางอาจารย์สยามแนะนำในคลิปนี้ท่านแอดไลน์มาครับนี่คือ ไลน์ ไอ ดี ของอาจารย์สยามนะครับ สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า นะครับห้าสามตัวนะครับแล้วก็ ไลน์ แอด ไลน์ แอดนี่รับได้เยอะเลยนะครับ แอด แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ่ายภาพคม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 หน้าหลังมาถ้ามีราคาจะประเมินกลับนะครับถ้าไม่มีราคาหรือไม่ได้รับซื้อนี่ขอความกรุณาด้วยนะครับอาจารย์ขอโทษที่ไม่ได้ตอบกลับก็เนื่องจากว่ามีข้อความนั้นเข้ามานับหมื่นต่อวันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี อันเป็นที่รักฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้ที่ยังไม่มีความรู้นะครับให้เขาได้รู้กันว่าเหรียญไหนมีราคาและทางเรารับซื้อด้วยนะครับใครที่แชร์ไปนะครับขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนถูกหวยสามตัวตรงสองตัวแตกวันนี้มั่งคั่งร่ำรวยด้วยลาภยศสรรเสริญครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ